ในที่สุดฝนก็ตกลงมานะครับ การรอคอย ที่ว่า จะทำให้พืชผักของเรางามจากฝนที่ได้ตกลงมา เวลานั้นก็มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูในแปลงผักกันนะครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ เราได้มาทำการอัปเดตนะครับ ผักที่เราปลูกเบี้ยผักไปวันนั้น ผักคะน้ากับกวางตุ้งครับ ไล่ผลไปหลังจากที่เราลงปลูกไป งามมากครับ กำลังตั้งต้นชูช่อใบสวยงามครับ อันนี้ก็ผักสลัดของเราที่ปลูกไว้ งามมากเลยครับ งามเกินคำบรรยายครับ ดูครับ น่ากินมาก ผักใบใสแจ๋วเลยครับ แต่ละกอแต่ละกอนะครับ เป็นตาออนซอนครับ สะออนหลาย <laughs> งามจริงๆ นี่ คะน้ารุ่นแรกปีนี้ประสบความสำเร็จ สงสัยเป็นที่เบี้ยมันเมล็ดมันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ นี่เราปลูกแล้วมันปีนี้รู้สึกว่ามัน <laughs> โอเคอะ แล้วก็ใส่ มูลขี้หมูรองพื้นไว้ด้วย ปีนี้เอาจริงครับกับผักคะน้าเนี่ย ปีที่แล้วไม่ กินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กูดกูดหงิกๆงอๆครับ ปีนี้เลยตั้งใจหน่อย นี่ครับ อันนี้ก็ผักสลัด กรีนโอ๊คของเรา
ชีวิตต่างแดน
ชีวิตต่างแดนในเกาหลีของเรา เราก็ปลูกผักกิน
ชีวิตต่างแดนมีผักไทยกินก็คือ
นี่ครับ นี่คนปลูกนะครับเยี่ยมมากค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ
<laughs>
ถ้ามีผักไทยกินในเกาหลีต่าง
มีสิครับ ผักไทยนี่ครับ นี่ ผักปังของเรา ปังเขียว แบ่งมาปลูกไว้ ทางนู้นก็มีหน่อยนึง ที่ทางนู้นก็มีอีก นี่คะน้าที่หว่านไว้ อันนี้
เริ่มโต
นี่อันนี้หว่านอยู่กับที่ไม่ได้แยกไปไหน มีแต่มีแยกออกไปให้มันพอบางได้ระยะของมันครับนี่ แม่ คะน้าอ่อนเงี้ยครับ เดี๋ยวโตอีกหน่อยราดหน้านะครับ ราดหน้าคะน้า น้ำหมูกรอบอะไรเงี้ย นี่ครับ ไอ้ที่เรา ลงเบี้ยไปวันนั้นครับ ก่อนฝนตก นี่ครับ ดูว่าตั้งเป็นแถวชูช่อเลยครับนะครับ มันชื่นมื่นมันได้น้ำฝนนะครับ งามจริงๆ นี่ครับ โดยไม่ต้องมีปุ๋ยอะไรเลยครับเนี่ย รองพื้นด้วยขี้หมูอย่างเดียว ทุกอย่างจบเลย นี่ผักปังกำลังตั้งตัว ตัวนี้เริ่มโตแล้ว ผักปังก็จะได้กินแล้ว และอันนี้ก็โอ้โห เกินหน้าเกินตาเพื่อนครับตัวนี้ นี่ครับ ท่านแน่ๆของเรา โอ้โห ดูต้นดิ ดูลำต้นดิ เบลอเลยครับนี่ครับ มันยังงามอะไรขนาดนี้ครับ ปีที่แล้วก็ปลูกไว้แล้วมันโดนหิมะตกใส่มันก็เสียชีวิตไปครับ ตายนั่นเอง แต่มันก็เกิดขึ้นมาใหม่ครับเนี่ย จาก เง่ารากของเดิมของเขานะครับเนี่ย นี่ชีคิมชีผักขมเกาหลี งามเหมือนเดิมครับ นี่ครับเบี้ยเล็กเบี้ยน้อยครับ ที่ปลูกลงไปมันก็ติดทุกต้นนะครับ งามจริงๆ นี่พริกก็ออกดอกออก กำลังออกช่อดอกครับพริก ผักถึง พี่ลุงชัยไลฟ์บานาชาแนลนะครับนี่ผมก็มีพริกนะครับพริกนี้พริกเกาหลี อันนี้รู้สึกจะเป็น แบบไม่เผ็ดเม็ดโตนะครับเนี่ย ไม่มันมีสองอย่าง แบบเม็ดโตๆไม่เผ็ดแล้วก็เม็ดย่อมๆมาหน่อยแต่เผ็ดแต่ก็ไม่เท่าบ้านเราอันนั้นอันนู้นอันนู้น อันนู้น นั่นนะ ปลูกไว้10 ต้นกันนี้ก็กินไม่ทันแล้วครับ ตอนแล้วแน่ กะเพราก็ยัง ขึ้นแล้วครับเนี่ยเบี้ยกะเพรา นี่ครับ แต่ก่อนนี้ปลูกไม่มันยังไม่ร้อนอากาศไม่ร้อนไม่ขึ้นขึ้นที่หลังเขา เนี่ยที่หว่านไปก่อนนี่ขึ้นเติบโตแล้วดูกะเพราสิครับเนี่ย <laughs> ร้อนจริงๆถึงจะขึ้นถ้าอากาศไม่ร้อนไม่ยอมขึ้นครับกะเพราเนี่ย ขึ้นช้ามาก นี่ครับเนี่ย ดูเงาดูหอมหัวใหญ่ของเรา ปลูกไว้หลายเดือนแล้วครับเนี่ย หัวเริ่มโคนหัวเริ่มใหญ่แล้วครับ กวางตุ้งก็โอเคอยู่ครับ มันจะมีรูพุนแมลง เจาะกัดนิดหน่อย แล้วก็โอเคครับไร้สารครับไร้สาร ผักบุ้งแก้วนี่ครับผักบุ้งแก้ว กำลังเจริญเติบโตกันทั้งนั้นเลย ผลนี้มันดีจริงๆนะครับ นี่ผักชีปีนี้ผักชีจีน นี่ครับเป็นกอเป็นกลุ่ม สดชื่นมันหอมนะครับ นี่ครับ ข้าวโพดของเราข้าวโพดหวานแล้วก็ข้าวโพดเทียนนะครับ ตอนนี้กำลังหนีหญ้าเลยครับตอนนี้ ประสบความสำเร็จในการหนีหญ้าแล้ว หนีหญ้าทันแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้า จะมาอัปเดต ไปขุดปูที่ทะเลมาดองกันนะครับ วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเกษตรผสมผสานบ้านสวน3อ ต้องขอลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ